สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะเราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 มีชื่อหน่วยว่าภาษาไทยภาษาถิ่น เราก็มาเรียนกันในเรื่องความหมายของภาษาถิ่น ตัวชี้วัดท 4.1 ป 2/5 เลือกใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นได้เหมาะสมกับกาลเทศะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกความหมายของภาษาถิ่นได้ เรามาดูนะคะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันในเรื่องของการใช้ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานหมายถึงภาษาที่ยอมรับให้เป็นภาษาราชการ เป็นภาษาที่ใช้ในการพูดและการเขียนที่เป็นทางการ และเป็นภาษาของคนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยมีบรรทัดฐานของภาษาไทย ในด้านต่างๆ เช่น การสะกดคำค่ะ การเขียน การพูดนะคะ เรามาดูนะคะ ในเรื่องของภาษาถิ่น ภาษาถิ่นหมายถึง ภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันตามท้องถิ่น เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจกันในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ปัจจุบันถือเอาภาษาไทยกลางสำเนียงกรุงเทพเป็นมาตรฐาน ใช้สื่อสารอย่างเป็นทางการทั้งในวงการราชการ สถานศึกษา สถาบันต่างๆ และสื่อมวลชนโดยทั่วไปนะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้ลองฝึกออกเสียงคำภาษาถิ่นที่อยู่ในตัวปลาอันนี้นะคะ ดูสิคะ ภาษาถิ่นอีสาน คำว่าว่าวก็คือพูด แซ่บก็คืออร่อย ต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นใต้คำว่าแหลงก็คือพูด โรยแปลว่าอร่อย ภาษาถิ่นเหนือ อู้ แปลว่าพูด ลำ อร่อย กาด แปลว่าตลาดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นการฝึกออกเสียงแบบง่ายๆก่อนนะคะ เป็นคำที่เรา น่าจะคุ้นๆกันนะคะ นะคะ ตัวอย่างการใช้คำภาษาถิ่นภาคต่างๆ มาดูอันแรกนะคะ เซินไปเที่ยวอีสานบ้านข่อย ข่อยสิพาไปกินลาบก้อยแซ่บๆเห็นไหมคะ เห็นชัดเลยคำว่าแซ่บๆนี่ ภาคไหนคะลูก เป็นภาคอีสานแน่นอนเลย ต่อไปค่ะ ขอเจินมาแอวบ้านเฮาเจ้าเหนือของกินลำขนาด ลำขนาด อันนี้ เป็น อะไรคะคำภาษาถิ่นภาคเหนือนะคะ ต่อไปค่ะ ขอเชิญไปเที่ยวปักใต้บ้านฉานของกินหรอยจังหู้ นี่ก็บอกอยู่แล้วปักใต้ก็คือเป็นคำภาษาถิ่นภาคใต้ร้อยจังหู้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูนะคะเป็นภาษาถิ่นกลางภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นใต้ และภาษาไทย ถิ่นอีสานนะคะเอามาดูอันแรกนะคะ ฉัน ภาษาถิ่นเหนือก็คือเฮาถิ่นใต้ฉานถิ่นอีสานคอย คอย ค่อยค่อยอันต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นกลางพูดนะคะ อู้ถิ่นเหนือแหลงถิ่นใต้ ว่าวถิ่นอีสานต่อไปค่ะ อร่อยถิ่นกลางลำถิ่นเหนือ ร้อยถิ่นใต้ แซ่บถิ่นอีสาน ไปค่ะเชิญถิ่นกลางเจิ้นถิ่นเหนือ เชิญถิ่นใต้ เซิน ถิ่นอีสาน ดูถิ่นกลาง พอถิ่นเหนือแลถิ่นใต้ เบิงถิ่นอีสานนะคะเราก็จะได้คำว่านี้มีคำว่าฉันพูดอร่อยเชิญดูถิ่นกลางก็คือ ใช้ในค่ะไอ้คือ ใน ภาคกลาง ในกรุงเทพเป็นภาษาทางราชการนะคะตัวนี้เป็นภาษาถิ่นเหนืออันนี้ภาษาถิ่นใต้ของเราแล้วก็ภาษาถิ่นอีสานนะคะ ดูต่อเลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างภาษาถิ่นภาคเหนือนะคะสับปะรดเขาเรียกว่า มะขนัด ฝรั่งบะแกวมะละกอ มะกวยเตด ฟักทองบะน้ำแก้วขนุน มะหนุนน้อยนา บะแนพุทรา มะดันละมุด ละมุด นี่นะคะเป็นภาษาถิ่นภาคเหนืออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะในหมวดของ ผลไม้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นภาษาถิ่นภาคอีสานนะคะ สับปะรดเขาเรียกว่าบักนัด ฝรั่งบักสีดามะละกอบักฮุง ฟักทองบักอึ ขนุนบักมีน้อยนาบักเขียบพุทราบักทันละมุดบักมุดนะคะอันนี้เป็นภาษาถิ่นภาคอีสาน ต่อไปค่ะนี่เป็นภาษาถิ่นภาคใต้ สับปะรดเขาเรียกว่าหยานัด ฝรั่งชมพู่มะละกอลอกอฟักทองน้ำเต้า ขนุนหนุนน้อยนาน้อยนานะคะพุทราเอาพุทรา ละมุด มุดรังหรือสวานะคะ อันนี้นะคะเป็นแค่ตัวอย่าง และยังมีอีกมากมายเลยนะคะมันจะเป็นการพูดสื่อสารผลไม้ของใช้ส่วนตัวต่างๆนี่เป็นแค่ ตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ นี่นะคะ ภาษาไทยมาตรฐานใช้เป็นภาษากลางในการสื่อสาร ส่วนภาษาถิ่นใช้สื่อสารเฉพาะในท้องถิ่นนะคะ ดังนั้นเมื่อต้องการสื่อสารกับบุคคลต่างๆ เราควรเลือกใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาถิ่นให้เหมาะสม ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ความรู้ที่ได้จากวันนี้ในเรื่องของความหมายของภาษาถิ่น นักเรียนก็สามารถบอกความหมายของภาษาถิ่นได้ว่ามันคืออะไร นี่นะคะครูขวัญก็จะให้นักเรียนเนี่ย ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือเรียนหลักภาษาหน้าที่ 135 ถึงหน้าที่ 136 หรือกลับไปดูในคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ ในคำไหนที่ยังตามไม่ทันนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ งั้นก็สามารถทบทวนหาคำเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อเป็นความรู้ของเรานะคะ แต่วันนี้ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ